โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม SPK หรือว่านัก YouTube No 1 นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่เมกาเกม 789 อีกเช่นเคยนะครับ ทุน 30,000 เหมือนเดิมนะโหรอบก่อนนั้นนี้ผมไปเล่น Guardian Ice and Fire มานะครับ แตกแบบโคตรงงนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เรามาจัดเกม สาวถ้ำแล้วกันครับ <coughs> ย้ำเกมเดิมเมื่อวานนี้ก็แตกอยู่นะเกมสาวถ้ำนะครับนี่ แตกไป 50,000 นะรอบก่อนนะครับมาทุน 30,000 เดี๋ยวลองปั่นขำๆไปก่อน เขาเรียกปัดเศษให้ลงกลเฮ้ยไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ย โอ้ยผมตอนแรกผมว่าจะซื้อปัดแบบว่าปัดเศษ200 200 200แล้วก็เบ็ด400อะไรอย่างงี้นะครับ ไอ้สัตว์เข้าฟรีเกมเฉย แต่ให้ปะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเกลือเนี่ย600% ผมว่าเกลือแน่นอนเลยเข้าฟรีเกมเร็วขนาดนี้ เกลือชัวร์อย่างนี้ กูว่าแล้ว เกลือจัด แต่ก็ไม่เป็นไร มาลองซื้อ bet 50ขำๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม bet แล้วกัน ไอ้เหี้ย ไม้เมื่อกี้เกลือผมว่าไม้นี้ก็อาจจะเกลือตามนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับเราลองซื้อ bet น้อยนะ เกลือก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมคาดว่าเกลือแน่นอนอะ ดูดิ โอเค ไม่ไหลซะด้วยคอมโบ ก็ใครนะครับที่อยากเข้ากลุ่ม Lucky All Time นะเป็นกลุ่มแจกตารางเวลาการแตะก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะครับ ใครนะครับที่ เล่นเว็บเดียวกับผมก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยเช่นกันนะ เอ้ผมว่าแม่งเกลือแบบจัดๆเลยอะ เมื่อวานนี้มันแตกให้เราแล้ววันนี้มัน ไม่รู้อ่ะอาจจะแดกเราก็ได้นะวันนี้ 29,000 มา อย่างนี้ต้องจัดเบ็ด400ลุยเลย ไม่ work ว่ะเฮ้ย อย่าบอกนะเข้าฟรีเนี่ย <laughs> ลั่นเลยนะ อุ้ยคิวเชี่ยช่องเยอะ ต้องมาแล้วแหละ scatter เพื่อน เคช่อง3เลยปะสวยครับได้ลุ้นต่อ ลงเหอะขอร้องเหอะ นึกว่าไม่ลง โอ้ตอนแรกนึกว่าไม่ลงโอ้ปั่นไป400เข้าเฉย เฮ้ยสูตรนี้แม่งมาว่ะ ซื้อ free game ออกจาก free game แล้วเพิ่ม bet กดปั๊บเข้าเฉยครับผม <laughs> โอ้ เอาเรื่องอุ้ยหน้าเขียวเน้นๆแน่นๆ จัดมาดีครับ มีเปล่ามีเปล่า วิเชี่ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง 29,000ไอ้หนู ต้องโดนงี้โอ้โหสุ่ม หน้าม่วงเมื่อกี้เป็นไว3ตัวเน้นๆเชี่ยสุดจัด เพิ่งเคยได้ไวแบบ ที่มันเป็นกรอบทองเยอะขนาดนี้นะ ปกติได้เยอะก็แค่2ตัวนะครับนี่แม่งได้3ตัวเลยอะ ที่ไม่ใช่วายแบบธรรมดานะตรงที่มันจะกรอบทองอะเปลี่ยนเป็นวายนะครับ เอาเรื่อง ก็มาดิครับ มีเป้าเฮ้ย เออจัดมาดิหน้าทองดิโอ้โห 53,000โอ้ลิชิต รวมกับแตกนอกนะอันนี้50,000แตกนอกอีก 3,000 กว่าเป็น 53,000เชี่ย เอาซะหน่อยถ้าเหลือ 80,000 แล้วไม่แตกผมเลิกเล่นแค่นั้นแหละ ร้อยสุดท้าย โอเค จบที่ 80,000 แล้วกันนะครับผม เชี่ยกำไร 50,000 เลยนะครับ วันนี้ค่ายPGมาอย่างวะเล่นเกม Ice and Fire ก็แตกนะครับ เกมนี้ก็เสือกแตกอีกโอ้โห very good เลิกครับผม ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมหรืออยากเข้ากลุ่ม Lucky All Time เพื่อเช็คตารางเวลาการแตกค่าย PG ก็ สามารถกดที่ลิงก์นั้นใต้คลิปได้เลยนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ไปละไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย